วันนี้ว่าด้วยเรื่องของน้ำแข็งการใช้น้ำแข็งแต่ละประเภทเนี่ยรสชาติหรือว่าความเข้มข้นของกาแฟเนี่ยมันต่างกันไหม
จริงๆมันต่างกันอยู่แล้วในเรื่องของรสชาติ แต่ว่าวันนี้อยากจะให้มาทำ compare เปรียบเทียบใช่ไหมว่าเป็นยังไง จริงๆ สิ่งที่คนมักจะพลาดอย่างหนึ่งเลยนะ อันนี้คือแบบว่าเรื่องน้ำแข็งสำคัญมากๆ แน่นอนว่าในกาแฟหนึ่งแก้วมีน้ำเป็นส่วนประกอบไปแม่งก็ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วถูกป่ะในการทำเครื่องดื่ม 1 แก้ว แล้วยิ่งเป็นเมนูแบบอเมริกาโน่เมนูกาแฟที่ต้องการความเข้มข้นสูงๆเนี่ยน้ำแข็งเป็นเรื่องที่สำคัญ น้ำแข็งเมื่อก่อนเนี่ยก็จะมีหลายแบบแหละ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำแข็งที่เป็นน้ำแข็งบด น้ำแข็งหลอดเล็กเนาะหรือสมัยนี้ก็มาใช้เป็นตัว cube ที่ผลิตเองแบบ cubic อะ
อัตราส่วน ratio เท่ากันเหมือนเดิมเลย
เท่ากันเลยเดี๋ยวใช้ ratio เท่ากัน จริงๆต้องบอกว่าสมัยนี้น้ำแข็งบดก็คนใช้น้อยแล้วแม่ยังมีร้านแบบบางร้านจริงๆไหม
แต่ร้านแบบร้านโกปีร้านน้ำชาอะไรเงี้ย
อ๋อ อันนั้นมันอาจจะต้องการแบบความเย็นที่มันเร็วขึ้นอย่างนี้หรือเปล่าวะเอ้ยแต่ว่าอย่างนะฉันเคยเห็นไหมเวลาที่เขาใส่น้อยนะนิดเดียวแต่พอแม่งละลายฟึบเต็มแก้วเฉยเลย มันช่วยเรื่องของการใช้ปริมาณน้ำที่น้อย แต่ให้มันดูเต็มแก้ว ชงมานิดเดียวแม่งแก้วเบ้อเร่อเลย เต็มเฉย อะไรอย่างเงี้ย
เห็นร้านแบบร้านหน้าโรงเรียนอย่างเงี้ยอัดแข็งบดอัดไม่เต็มแก้วเลยแล้วเทโค้กไปกล่องเดียวเลย
ใส่นิดเดียวเต็มแก้วอันนี้ก็เรื่องของการลดต้นทุนแหละแต่ว่า ถ้าในเชิงของการ save cost อันนั้นใช่ แต่ว่านั่นในเชิงของคุณภาพพี่ว่าแม่งไม่ได้ เพราะว่าปริมาณมันก็ไม่ถูกต้อง ถ้าเกิดเราเอาเครื่องดื่มที่มันอยู่อุณหภูมิห้องหรืออุณหภูมิเย็นไปใส่น้ำแข็งแบบนั้นให้โอเคละลายน้อย แต่ถ้าเกิดเราเอาเครื่องดื่มที่มันมีความร้อน 50 องศา 60 องศาไปใส่เนี่ยน้ำแข็งแม่งละลายเร็วมาก มันก็จะ dilute รสชาติเครื่องดื่มของเรานั่นเองเนาะ เดี๋ยวมาทำเป็นช็อตกาแฟเพื่อลองกับน้ำแข็ง 3 แบบดูแล้วกันว่าอะไรที่เหมาะที่สุดแล้วก็ให้ความรู้ไปด้วยว่า เพราะอะไรมันถึงดีกว่า เดี๋ยวนี้มันมีน้ำแข็งกรอบด้วยนะ น้ำแข็งที่มันเกล็ดแบบกรอบๆอ่ะ เคยเห็นไหมตามร้านข้าวแกงอ่ะ ที่กรุงเทพมันจะมีร้านข้าวแกงที่แบบใช้น้ำแข็งกรอบๆเลยแบบ ตักมามันจะร่วนๆแล้วเคี้ยวมันกรอบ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 
มันเหมือนมีฟองอากาศเยอะไหมพี่
อาจจะมีแอร์มีอากาศในนั้นเยอะ
เคยกินโค้กอะไรแก้วกระดาษมาที่เขาขายตามบูธตามอะไรอย่างเงี้ยน้ำแข็งอย่างนั้นนะพี่ผม
ประมาณนั้นเลย
ที่มันจะกึบๆหน่อย
น้ำแข็งกรอบมันทำไงพี่โอมพี่โอมรู้ไหม
อ๋อ อัดอากาศใส่มะนาว
ไม่รู้
คืออะไร
ทำไง
มัว
ไม่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะสายพี่โอม
คิดว่าแบบว่ามาบอกพี่แล้วเฉลย
ที่มันกรอบเพราะมีฟองอากาศจำนวนมากอยู่ในนั้น มีคนบอกว่าเอาไปทอดครับผม
ใช่เหรอมีคนพูดจริงเหรอ
เลยวันทิพย์
เฮ้ยมันสกัดดีมากเลยอ่ะ
นี่ขายของแล้วกดที่ตะกร้าได้เลยครับ
อันนี้คือบอกกล่าว
อ๋อ
ถ้าชอบ ก็มีขาย
ถ้าไม่ชอบปิดคลิปไปดูที่อื่นไป
<laughs> ใจเย็นใจเย็น แค่เขาดูก็ขอบคุณแล้วเว้ยมาเลยฮะเบิกน้ำแข็งครับ <laughs> แม่งเร็วมากเลยเรื่องพวกนี้เนี่ยเฮ้ยเราต้องต่อไอ้นี่ก่อนเติมน้ำก่อน
ตายแล้วก็ทีนะไม่ทัน
เมื่อกี้แฟร์เอานี่มาใส่มันตอนแรกบอกแฟร์จะมาเลี้ยงเปล่าอะ <laughs> เยอะแม่งไม่พอเว้ย
อันนี้คือเขาเรียกว่าแก้วตวงเหมือนกัน
แก้วตวงอันนี้แก้วตวง
แล้วเนี่ยฮะ
แก้วตวง
แก้วตวง อันใหญ่อันใหญ่ เบิกตัวน้ำแข็งครับผู้ชมอันนี้เป็นน้ำแข็ง
บดน้ำแข็งหลอดเล็กแล้วก็น้ำแข็ง คิ้วนะฮะเป็นคิวบิกนั่นเอง
ทำไมเขาไม่นิยมเอาน้ำแข็งหลอดใหญ่มากินกับกาแฟ
คือไม่เอาอันนี้ถ้าเป็นความแบบสาระจริงๆนะคือน้ำแข็งที่มันเป็นหลอด ใหญ่เวลาเป้ใส่ไปแล้วมันก็จะมีพื้นที่เยอะเวลาใส่น้ำเข้าไปเนี่ยแม่งไม่เต็มแก้วมันก็จะแบบได้แค่ครึ่งแก้วหรือเกินมานิดนึงเมื่อก่อนพี่เคยนะแบบน้ำแข็งหมดกระทันหันอะต้องโอ้โหแบบต้องไปซื้อน้ำแข็งแบบพวกนี้แล้วมาทุบแล้วมาใช้อะโอ้โหไม่เต็มแก้วเลยแล้วเย็นช้ากว่า
อ๋อเพราะว่าพื้นที่การโดนสัมผัสน้ำแข็งมันน้อยกว่า
ใช่มันน้อยกว่าใช่มันเย็นช้ามันไม่เต็มแก้วด้วยฉะนั้นก็คือถ้าน้ำแข็งแบบแย่สุดเลยนะอันนี้แบบไม่ได้บอกน้ำแข็งมันไม่ดีแต่มันไม่เหมาะกับประเภทเครื่องดื่มแล้วกันก็คือน้ำแข็งบดอันนี้คืออุณหภูมิมันก็มีอุ่นๆหน่อยแหละอันนี้คือใส่ไปปุ๊บมันไดลูทเลยต่อให้อุณหภูมิมันเย็น มันก็จะไดลูททันทีซึ่งมีน้ำเยอะส่วนตัวนี้ขออนุญาตนะฮะนี่อันนี้น้ำแข็งหลอดเล็กซึ่งอันนี้ก็เหมาะในการใช้ในร้านเครื่องดื่มร้านกาแฟเป็นหลักแหละแต่ว่าไอ้น้ำแข็งพวกเนี้ยอย่างแรกคือเรื่องของความหนาแน่นถ้าเกิดเป็นน้ำแข็งที่เขาผลิตเมื่อคืนโรงน้ำแข็งเขาผลิตตอนกลางคืนนะเขาไม่ผลิตตอนเช้า ผลิตกลางคืนเรื่องของค่าไฟถูกกว่าด้วยเรื่องของอากาศอะไรต่างๆด้วยแล้วก็เขาส่งตอนเช้าถ้าเกิดสมมติเราได้น้ำแข็งที่มันแบบผลิตเมื่อคืนแล้วส่งเลยมันก็จะแบบรูมันจะตันๆนึกออกไหมอันนี้ความหนาแน่นสูงมันก็จะมีความคล้ายตัวคิวบิกแหละอันนี้ไม่นับถึงความสะอาดที่ผลิตเองกับน้ำแข็งที่เราซื้อมาบางทีมันอาจจะไม่ได้มาตรฐานเหมือนกันเคยเจอว่าบางๆอ่ะ ที่แม่งบีบก็แตกแล้ว
อ่า กรอบมาเลยกรอบ
มันก็คงไม่ต่างกับพวกนี้มากหรอกมันไดลูทไงแล้วมันจะใสฉะนั้นน้ำแข็งถ้าเกิดเราเอามาแล้วมันแบบดีๆอ่ะมันจะแบบขุ่นๆหน่อยแล้วตันๆในน้ำแข็งที่มันโอเคสุดท้ายก็คือจะเป็นน้ำแข็งที่เป็นตัวคิ้วไอ้พวกนี้มันจะมีความหนาแน่นสูงมากขนาดมันจะอยู่ที่ประมาณ2 คูณ 2 เซนมันจะเล็กกว่าก้อนใหญ่แล้วเวลาใส่แล้วมันก็ยังเต็มแก้วอยู่ดีแล้วก็หน้าสัมผัสของเครื่องดื่มมันก็เยอะทำให้น้ำแข็งเนี่ยมันละลายช้าแล้วพวกนี้มันละลายช้ากว่าเยอะเพราะมันหนาแน่นมากๆนั่นเองอ่ะลองดูแล้วไปนะ หนึ่ง อันนี้แก้วที่สอง บึง นี่ อันนี้แก้วสุดท้ายนะครับ นี่
แต่ว่าอันนี้คือปริมาตรเท่ากันหมดเลยใช่ไหมครับ
เท่ากันอันนี้ให้ดูอันนี้เราใช้แก้วขนาด16 ออนซ์เนาะแต่ว่าเมื่อกี้เราใส่น้ำเนี่ยประมาณ100 ml โดยปกติมันก็ประมาณสัก130ถ้าเราทำอเมริกาโน่ทั่วไปแต่อันนี้ใช้แค่ประมาณ100 ml สิ่งที่อยากเห็นก่อนก็คือว่าถ้าเป็นน้ำแข็งพวกเนี้ย ใช้ปริมาณน้อย ก็เต็มแก้วคือมัน save ทั้งต้นทุนแหละนึกออกไหมใส่น้ำแข็งอีกนิดนึงแม่งล้นแล้วนะคือใส่นี่ใส่ได้อีกนะเนี่ยเบ้แล้วลองจับดิมันยวบแล้วนะข้างล่างเนี่ยเริ่มละลายละ ชั้นล่างเนี่ยไปละเนี่ยละลายละอันนี้คือเย็นเร็วแต่ว่าดื่มสักพักจืดแน่นอนส่วนอันเนี้ยก็จะ เนี่ยขยับนิดนึงเติมน้ำแข็งหน่อยก็ได้เหมือนกัน แล้วก็อันนี้ก็คืออ่ะหนาแน่นหน่อยแต่ถามว่าเติมได้อีกไหมเติมได้อาจจะขึ้นมาอีกสัก2 เซนประมาณนี้นะครับ ต้องชิมไหมเนี่ย
ไม่ต้องก็ได้มั้งหรือว่า
เนาะไม่ต้องชิมหรอกเพราะว่ามันก็นั่น ดูแล้วไม่น้ำแข็งทะลุมาเลย
เดี๋ยวเราได้เคี้ยวได้เคี้ยว
ไม่ต่างหรอกเพราะว่าถ้าเกิดเพิ่งใส่แรกๆอ่ะ อันนี้เข้มข้นสุด เข้มข้นสุดเลยอันนี้แบบสองแก้วนี้มีความใกล้เคียงกันอันนี้จะรู้สึกแบบ
ได้รูดไปหน่อยหนึ่งนิดนึง
จืดแล้วอันนี้ข้างล่างนี่แบบได้หลุดนิดนึงอ่ะ อันนี้ก็ยังได้นะไม่ได้หลุดเยอะแต่อันนี้แทบจะไม่ได้หลุดเลย กลิ่นดีกว่าด้วยกลิ่นกาแฟที่ได้ รสสัมผัสหรือมันละลายน้อยอ่ะมันก็เลยมีความเข้มข้นสูงฉะนั้นก็3แบบนี้ถ้าเลือกใช้ต้องใช้จริงๆก็เป็นหลอดเล็กอันนี้คือ safe สุดแต่ว่าต้องเลือกที่มันดูแน่นๆตันๆไม่ใสไม่บางเป็นน้ำแข็งผลิตใหม่เนาะแต่ถ้าเกิดดีสุดคืออันนี้ The best ครับคือผลิตเอง1คุณภาพของน้ำเราเปลี่ยนไส้กรองตามมาตรฐานเราใช้ RO คุณภาพน้ำก็ดีกว่า2คือความหนาแน่นมันทำให้รสชาติเครื่องดื่มของเราอ่ะแม่งใช้เครื่องสกัดอย่างดีกาแฟอย่างดีต้องการส่งมอบประสบการณ์ที่ดีให้กับลูกค้าสุดท้ายมา พ่ายแพ้กับน้ำแข็งก็ทำให้รสชาติเครื่องดื่มเรามันเสียมาตรฐานนั่นเองอันนี้ก็เป็น คลิปสั้นๆเล็กๆน้อยๆที่เอามาแชร์ให้ทุกคนได้มีความรู้เพิ่มเติมครับหรือถ้ารู้อยู่แล้วก็ รู้เพิ่มอีกนิดนึง <laughs> ใช่ไหมโอเคครับบ๊ายบายครับ ก็ตอนนี้ทิ้งไว้ประมาณหนึ่งเนาะ 3-5 นาทีแล้วแหละแล้วก็มาลองชิมใหม่ดูไอเนี้ยเริ่มเห็นรสชาติความแตกต่างจริงๆแล้ว อันนี้จืดแล้ว จืดแล้ว ความเข้มข้นของความเป็นกาแฟมันก็จะน้อยลงไป อันนี้ยังโอเคแต่ว่าก็ drop ไปหน่อยนึง อันนี้ยังแบบชัดมากเลยไม่ลองชิมดิลอง3มื้อเลย
ขอตัวที่แบบเข้มข้นสุดก่อนที่แบบเป็นเปลี่ยนแบบนั้นก่อน
ลองดูลองดู
อันนี้คือปกตินะ มัน
ชัดไหม
ไลท์กว่านะ
มันไร้กว่าแล้วอันนี้แก้วสุดท้าย
อันนี้เปรี้ยวไปเลยแบบกดไปเลย
แบบมันละลายไปแล้วอ่ะมันละลายไปแล้วอ่ะอันเนี้ยก็แบบเห็นได้ชัดว่าถ้าเกิดยิ่งแบบ Delivery ไงเป้ จัดส่งใช่ไหมหรือบางทีลูกค้าซื้อไปเนี่ยแบบเนี้ยรสชาติกาแฟมันก็จะ drop เร็วกว่า5 นาทีเองนะแล้วอยู่ในห้องแอร์นะถ้าเกิดอยู่ข้างนอกอ่ะนึกออกป่ะคือมันก็จะละลายเลยไอ้พวกนี้ยังรักษาคุณภาพของกาแฟได้ดีแล้วก็เรื่องของปริมาณจริงๆอันนี้ทำเพื่อเปรียบเทียบให้ดูก็เลยใส่ตัวทั้งน้ำกาแฟแล้วก็ตัวน้ำเปล่าเนี่ยรวมกันแล้วประมาณ140 ml ซึ่งมันก็จะเหมาะแก้วประมาณ 12-14 ออนซ์อันนี้ใช้แก้ว16 ออนซ์ถ้าใช้แก้ว16 ออนซ์แล้วทำจริงๆเนี่ยอาจจะใช้ตัวช็อตกาแฟเนี่ย1:2 แล้วก็ตัวน้ำเนี่ยอาจจะประมาณ100 30 140 ml เนี่ยก็จะพอดีแก้ว
แต่ถ้าร้านที่เขาทำจะซีเรียสเรื่องแบบ taste note หรืออะไรอย่างนี้มากๆอ่ะก็ควรใช้เป็นน้ำแข็งที่มันแบบ
ถูกต้องยิ่งคุณเป็นร้านกาแฟที่ขายพรีเมียมขาย specialty น้ำแข็งแม่งต้องผลิตเองเลยนะคือน้ำแข็งนี้แบบ
แต่ไหนก็ลงทุนเรื่องเครื่องเรื่องอะไรมาแล้วเนาะ
ไม่ดีอ่ะ คือควรจะไปแบบผลิตเองไปเลยดีกว่ามันได้รสชาติดีกว่าจริงๆนะครับโอเคก็ปิดคลิปเพียงเท่านี้ครับใครมีความคิดเห็นยังไงอยากคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับ